เกิดเป็นกระเทยจำไว้อย่าหยุดสวย ถึงมีควยมีกระดอต้องแต่งหญิง เป็นกระเทยกระเดือกใหญ่น่ารักจริง ไม่หยุดนิ่งแอบมีหีกินผู้ชาย เป็นกระเทยใครว่าผิดประเภท เขาคือพวกพิเศษจำได้ไหม เป็นกระเทยไม่เคยชี้หน้าใคร แถมควยใหญ่กว่าผู้ชายตั้งหลายคน ใช่ล่ะ คนอยู่ใส่ละโอ๊ย
ปาด ว่าอันผู้ใดแม่ เจ้าคือแต่งสุดงามใจ
ฮะ
เจ้าคือแต่งสุดงามใจทิศสำหรับ
ผู้ใดไอ้ทิศน่ะ
เจ้าละ
ไว้หาขวท้องมึงไอ้กูเลยหลงอื่นเนาะน้ำจะได้มึงเอิ้นกูไอ้ทิศจังสั่น
ก็เสียได้ทิศก็เนาะ
ไอ้มีปืนเอามายิงปากกูรถดีด
โอ้ยขอโทษกดลืมเบิ้งปาด
บางไงเป็นหยังนี่ เขาเป็นผู้ยาผู้ยิ่งเขาออกสิมิเสียเด้นี่
สุด ก็ คืออยู่เฮ้ย อย่าเห็ดเฟี้ยงเสียเห็ดหูหนูขอไปปลูกแน่
มันบ่แม่นเสียจังสัน
เสียอย่างสั่น
เอาเสียทั้งเหนียแม่ข่อยเป็นเจ้าเด้นี่แม่
ก็ย้อนใส่สุดคือทางเหนือ
เอออีน้องเป็นคนเหนียนะเจ้า
อีหลีติ อยู่บ้านได้
บ้านน้องอยู่บ้านเจียง
โอ้
ตำบลแม่กะเรียง
แอว
อำเภอเมียง
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดหนองคาย
มันสีเหนืออุดรไปทางของ
เหนียโขงจักหน่อย
อ่าได้ลูกไส้รอเนาะ
บ่แม่นลูกชายเด้นี่
โอ้ผู้เบา
ผู้บ่าวกับบ่แม่น
ผู้ใดสั้น
ผัว
เขาอยากอายผู้สาวเนี่ยเขาอยากอายพี่น้องเนี่ยขนาด
เอาสิไปอายหาตาแตกอีหยังผัวกับเมียกันเขาถามว่าอีหยังก็บอกว่าผัวมันก็ถือต้องละตัว
บ่เสีย
เอาบ่เสียสันติ
เออ
จุมผิดล่ะ
บ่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 
เอาลิ้นดันน้ำมาครับ
บ่ไม่ตายล่ะ
เลิศกันเล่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 น
ลุย
ฮะ
ตอนตอนนี้ในทางเอ๊ะทางนั้น
วันไปก็หอยห่าน
เปิดมาไม่มีไม่มีข้าวสุกเลยหันมา
เออ พอแล้วเอาออกเอาออก
อีปากมึงเอ้ย ใจแม่นหูจักข้างลมใส่เนาะอีสาวน้อยอ้อยควร
โอ้ เอามึงหัวเขาจะแตกอย่างนี้ปอบมึงเคยเห็นเด้อ
เคยเห็นดูคนตกรถแต่ว่ากูไม่เคยเห็นหมูตกรถ เขาสิแก้ไปห้ามเดี๋ยวกูตกรถรอดตายกันตอนนี้
อีห่ามึงเบิ่งดีๆนะกูว่าเป็นหมูเลยกูคนก็หักได้นี่
เอาคนนี้อย่างคือเป็นจักสันป้า
คุณเท้าได้คุณเท้าได้นี่
เอามึงคุณเท่า
เออ
กูเนี่ย
คุณตีน
เป็นคนใส่อยู่เฮี้ยนทันเจ้าคุณตี
เอ
คนอะไรดูไปช่างน่าเกลียดหน้าขี้เดียดเหมือนสิงโตว่าโก้ไหล
อ
อ้วนก็อ้วนกุยก็กุยเหมือนกับควาย ช่างหน้าอายกระเทยยักษ์น้ำหนักเกิน อีอ้วนอีคุณข้าว
อีห่าแต่มันนึกว่าให้กูคักเนาะ
หืม
ถึงจะอ้วนแต่ฉันก็ไม่ว่าง คนเคียงข้างคอยเอาใจมีมากหลาย
ว่าไป
คืนละห้าหกคนพวกผู้ชาย ไม่อดตายเหมือนมึงดอกอีสีตา มึงบ่เคยได้ยินคำโบราณเขาว่าตี
ว่าหยังเหรอคุณเท้า
อ้วนแต่นมใหญ่
เออ
ดีกว่าผอมไม่มีอะไรความเล้าใจมันต่างกัน
อ้วนๆจักสันไปนอนบังพัดลมหรือตะผัวแล้วก็สิยันหนีหันนะ
เอาอีก
ซูเมอร์นี้ผู้ชายเขาไม่ได้มองคนที่หน้าตา
มองมองไหนคะ
เอาเขาดูกระเทยชราที่มีตัง เงินหลายสยาง
มันแมนบ่ล่ะ
แมนผัวกู
มันแมนบังคับเขาไว้เตะ
เสียใจเด้อกูบ่เคยบังคับไปจักเทียเป็นไผเลยยืนเฮ็ดเกเรอยู่หั่นน่ะ
ใส่เนี่ย
นี่ดิเออ
ลูกผัว
ว่าอีหาจักบาทจังได๋กูหลงง่วงลูกผัวพะนะ
อีหาลูกก็ได้ผัวก็ได้นะ
เดี๋ยวนี้มันอยู่ในสถานะหยังคะ
เดี๋ยวนี้อยู่ในสถานะลูก
ดี
แต่ว่าอยู่เทิงเตียงสถานะผัว
หุ่นนี่ยังมาเย่าคักเย่าเน่แท้
โอ้กูอาย
แมนบ่นอกบ่หนวดกากซาก
ลูก ลูกเครื่องอีหามึง
เอาเครื่องอย่างอีอันนี้
เครื่องคนเครื่องยีราฟ เป็นไหนลูกปู
พี่เดียว
ฮะ
ถูกของกูบ่ได้ได้นี่
มาจะใส่เลย
เอาเป็นทาสผู้เฮียนท่านเจ้าคุณนี่ล่ะ
ทาส
เออ
โอ้ยอีปอบเบิดความขึ้นเอาเอาขี่ขามาเห็นผัว
ขี่ขากระสร้างคันขี่ขาล้อนี่จักสิบขี่ขากูก็บ่สนว่าตะลอ
ที่ผัวมึงอีหลีดิจี
ผัวจะหีดผัวอีดีอีหลอเบิ้งกูสิทุบหมอยให้เบิ้งปั๊บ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 
โอ้ยอีหามึงก็เห็นไปทั่วไปแต่เขาอยากอายลูกปูกูเลย
ลูกปู
อืม
โอ๊ยปูก็สร้างต่อ
อะปูไต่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 
ปู
ไอ้ลอ
ปูใจเว้ย
ไอ้ล่อไป
ไอ้ลอไอ้
แล้ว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 
บักไดมาล่อไปอยู่นี่
น้องเป็นหยังกับบ่รู้ไอ้ให้บ่เซาเนี่ย
แล้ว
เป็นหยังกับ
ว้า ว้า
มึงหัวหาสแตกตีหามึง
อีจีขา
เป็นอย่างอีก
เมื่อเอาปืนมา
เอาไปอย่างเธอ
เอาไปยิงเอาผัว
เสียใจคนระดับกูเรียบร้อยนี่บ่มีดอกปัญหาเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวกูหาไม่ก็ได้
ว้ามึงไปเอาใส่หา
ไม่สนใจมันปล่อยมันเลยเฮ้า ขึ้นรถ
โอ้ โอ้ยลูกปู่ก็ทิมแม่แบบนี้ ไปใส่เหลา
มันนอนดิมันตื่นคนคนหลายดีอะ
เอา ผัว โอ้ย มึงเคยเห็นกูจังสิ โอ้เจ็บชิงเลยกูบัด แม่มึง เด็กมึงคือมามาเบิ่งกูเนี่ยบักหาเมือง โอ้ยหลายก็เห็นแม่จังสิใส่ว่ามึงสิบ่ทิมกู ปู่ ปีนี้ไม่ลอยหาทีมงานปู่เอ้ยกูล่มซุ้มือกูที่จำไผได้บ่เบิดวง
โอ้
เอาไปโทษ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 อีแพง
ยาย
ข้าหนำนามึงกูละว่านไปใส่มึงมาหาผู้สอนว่าได้หอดหม่องหอดบอลโอ้ย สีจีจามเอ้ย
ยาย
เอามึงเห็นป่านนี้จีแพงบ่ยานกูอายปูอายพ้นจีแพงกูก็บอกคือสอนมึงแล้วเนี้ยใจจริงเนี้ยใจชัว ข้าหนำนามึงเอ้ยคันไม่ผู้สอนว่าใช่เขามาจับมาต้องมึงก็ว่าคันเขาจับแขนไข่ว่า
โอ้ย
อย่ามันเขาจับขาไข่ว่าหยุด
โอ้ดี เออสั่งสอนลูกหลานดีอยู่
มึงบ่เห็นความย่ายว่าจีแพง
หนูก็เฮ็ดคือจังตากับยายบอกกันเลยอะยาย
ไงคันนี้คือย่ายว่ามึงคือได้ลูกว่าเหนียว
ก็เขาจับพร้อมกันเนาะ
แล้วมึงมาจังไหนละบาทเนี่ย
ก็ว่าย่าหยุดย่าหยุดย่าหยุดจังซี่แล้วยาย ไอ้ก็ได้อีน้อยๆนี่ออกมาแล้ว
สมบอกเขาสี่เจ้าของหามเว้ย
อีหามึง
แต่ยายเป็นผู้บอกแหม
บักว่า
เออ
มึงจับความกันหาแม่มึงดิ
มึงไปแล้วบัก
บักหามึงกูบอกถูแล้วรอเอ้ยให้หากันคือน้องคือหนุ่ง
เออ
มันหากันแบบนั้นบ่ได้
อืม
ใส่มึงคือรับปากกูแล้ว
อืม
ใส่ว่าสิบ่สีกันใส่ว่าสิอยู่ไผอยู่มันหายำนามึง สุเสียตั้งไหนหาคุณหลวงรู้
ว้าย
พอตายตั้งแต่มึงมันจะตายเบิดหอดกูหอดบักเฉยทีเดียว
เอาจังสิ
เอาจังไหน
เพราะว่าว่าเป็นลูกเข้ากันแล้วกัน
บาเป็นลูกเขาแม่มึงจีมึงพ่อสีพ่อเชีย
นี่กูสิเว้า
ของบ่เป็นเก้า
อีแพง
นะ
อีบ่ถือ
ไม่หยังบาด
เอามันแพง
มันแพงกับใครจะที่มันได้ลูกบักว่ามึงสิไม่ดูจังสี่บ่ได้เด้
มาอยู่สิบ่ได้หนีจากกัน
มึงเฝ้าหนีก่อน
อยู่บ่ได้บ่
โว้ยคุณหลวงมาเห็นนี่ตายเลยเนี่ย
เพิ่นจะเห็นเฝ้าหนีเฝ้าหนี
ไอ้ลองไปก่อนเด้
ตายบ่ทั้งกูทั้งสูได้บาดนี่เอา เฝ้าไป
อยายเอาไว้เสียง
อีแด่มึงเฉียวไปเสียงใบไฉบัดเนี่ยลูก
เจ้าค่ะ
มึงรู้บ่ไว้น้ำยายก่อน
มึงบัดเนี่ยเอา
ว่ากูน่ะกุ้มใจยิ่งหนัก
เอาแม่เสียงใบตาหมากนี่ล่ะมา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 
กูบ่เข้าใจเลย
มันท่านกินนมเราไป
เป็นอย่างคุณหลวงคือเอาอีแพงมาเป็น้เมียอีกคนกูบ่งามมองใดแน่
โอ ย
คุณหลวงบอกว่า
ว่าจังใด
นอนน้ำคุณหญิงเจ้าใดเพิ่นมาซ้ำนอนกับซากศพเจ้าค่ะ โอ้ปาก อีสัตว์
อืมเขามาถูกมองนะลูก
คุณหลวงว่าเจ้าค่ะ
คุณหลวงกล้าด่ากูจังสิแล้วจิแน่
ว่าเท่านั้นนะเจ้าค่ะ
ยังมีอีกติ
คุณหลวงยังบอกว่าคุณหญิงน่ะปากกว้างเจ้าค่ะ โอ้ปาก อีสัตว์
เอานั่นเอามาหอดสวนสัตว์เลยลูกเอ้ย
อีแน่
อีหยัง
ตกลงว่าคุณหลวงด่ากูหรือมึงด่ากูนี่
กูด่ามึง แม่นหยัง
ที่ทิ้งข้าสวรรค์
กูสิตบมึงจักบา
เอาเสียงไว้ใส่บัดเอา
เอาเสียงไว้ใส่ละยาย
เสียงแมงไว้ในตานี่จัง
มึงจื้อไว้
ได้บ่ละยาย
นี่แค่เบาะเบาะนะ ถ้าเกิดว่ามึงกวนกูอีกนะเลียดดังมึงออกแค่
ฮะ เอาเสียงในตาหมากมึงกอดไว้
ล่มเสียเว้ย อ้าว
กวดแม่งกินผมไปเสียงเขา
อีแดง กูก็ได้ยินเสียงเด็กน้อยไห้วะ
ผมไปเนี่ยว่ามัน
เสียงห้องกิ๊กกิ๊กเจ้าค่ะ
นอก
นี่
งัดแมงไว้ในตาหมาก
เฮ้ยเด็กน้อยอีหลี
เองด้วย
อีหยัง
คุณหญิง
เอาคุณหญิงเจ้าค่ะ
เด็กน้อยคนนี้เป็นลูกผู้ใดกัน
เอาลูก
บอกเขาใช่ไหมพวกขี้ค่ะ
ฮะ
ลูกลูกลูกอีแพงเจ้าค่ะ
เฮ้ย ลูกอีแพง
แม่แล้วเจ้าค่ะลูกอีแพงเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
คุณหญิง
อีแพง มันสิมีลูกกับคนอื่น
คุณหญิงเจ้าค่ะ
มึงนอกใจคุณหลวงเหรอ
ขอลูกเถอะนะเจ้าค่ะ
บอกคนแพงบอกคน
อีแพง มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะ
บอกคุณหญิงเดี๋ยวนี้
ว่ามึงมีลูกกับผู้ใด
บอกเขาไปทำไม
คุณหญิง
มึงมีลูกกับผู้ใด
จัดการคุณหญิงเจ้าค่ะ
ฮะ มึงบอกกูมา
บอกทำไม
บอกคน แพงบอกคนแพง
ถ้าเกิดว่ามึงบอกบอก
อืม
กูสิบีบคอมันตายเลย
บีบแล้วคุณหญิงเจ้าค่ะ
โอ้ ยคุณหญิงเมายาบ้าจริงๆเอาบุ๋ยสีบีบพ่อเด็กน้อยไหม
บอกสลาบอกซะ
มึงบอกกูมา ว่ามึง มีลูกกับผู้ใด
เฝ้าบอกทำไมอีทีค่ะ
บอกค่ะแม่
มีกับไอล่อเจ้าค่ะคุณหญิง
คนเห็นคือยากดูแห่งสิกินเด็กน้อย
มีลูกเขาบอกรอ
มันมีกระบักล้อเจ้าค่ะ
โอ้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  อีแพง
สมน้ำหนัก
นี่แหละเนาะ
เขาบเรียก
นี่แหละเนาะ ขี้ข้า มันก็ยังเป็นขี้ข้าอยู่วันยังค่ำ
ขอ
ใช่มันต้องเป็นขี่ขามันยังคำ
ขอชีวิต
สิมาเทียบรัศมีกับกูดีจังใด
โอ้ยขอเถอะ
แม่แล้วเจ้าค่ะ
มือนี่ล่ะสิเป็นมือของกูอีแพง
ใช่เลยเจ้า
อีฉันขอเถอะคุณหญิง มึงจะรอแหละนี่ละเสยเว้ยสิทธิ์โน่นกู
คุณหญิงขอลูกเถอะนะเจ้าค่ะ
คุณหลวงมา
คุณพี่มา
คุณหลวงมากคุณหลวงมาก
โอ้ ย ไปชีวิตถอฉันคุณหลวง
หุบปาก
พูดแล้วหายไปเลยเท่า
บังอาจ บ่หูจักที่ต่ำที่สูง เดี๋ยวข้อกูกะขาด กูว่ามันคุณหลวง
เนี่ยแม่นไผบัดนี่
กูเป็นทาส
เอ้ยบักทีขา
โอ้ยเอาอีกจักตับซะเป็นอย่างไรเหรอ
คุณหญิงโตดบ่เหม็น
กูซื้อซ่อนกิน
อันเดียวกัน
ขอชีวิตถอฉัน
มีเรื่องอย่างหรือคุณ
คุณพี่คุณพี่เจ้า คะอีฉันน่ะมีเรื่องเสียคุณพี่ฟังเจ้าค่ะ
ไม่เรื่องอย่างเลย
คุณหลวงขอรับ
ว่าจะไหน
คุณหลวงเบิงไอ้นี่พวกทาสพวกนี้ มันสมสู่กัน เขาสิตายมาหามักเด็กหน่อย มึงรูปหนวดหาพ่อมึงติ มึงขั้นแห้งตีหัวมึงนี่ฮะ หันกูเว้าแล้วมึงหันหน้าหนีเนี่ยกูตบจักบาทนะเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ขอรับคุณหลวง
เอาละรู้สึกมันกระทบกระเทือนคนบางคน
คุณพี่เจ้าค่ะไม่ต้องไปสนใจมันคุณพี่คุณพี่เห็นเด็กน้อยคนนี้บ่เจ้าค่ะ
ไม่รู้คุณเอ๋คุณดี
เด็กน้อยคนนี้น่ะลูกของอีแพทเจ้าค่ะ มันลีอาจนอกใจคุณพี่ไปมีหยังกันกับบักลอจนมีลูกเจ้าค่ะ
ลูกอีแพ้ อีแพ้ อีแพ้ มึงบอกกูมาดู มึงมีลูกกับบักโล มันเป็นความจริงเหรอ ฮะ
เป็นความจริงเจ้าค่ะ
บอก
บอกเพิ่นจะแม่แพง
เป็นความจริงเจ้าค่ะ
อีแพง สีแรงที่กูปรารถนามึง แต่มึง กลับมาเหยียดหยามกู บ่ให้เกียรติกู ทั้งทั้งที่มึงก็รู้ ว่ากฎของกูอยู่นี่ มันเป็นแบบไหน เอ็ม
ยัง
เอ็ม
ขอรับคุณหลวง
เรียกพวกทาสที่อยู่ในเรือนออกมาทั้งหมด แล้วไปลากตัวบักล่อออกมา
หาดวงเล็บขี่ขา ออกมาเรียนหลวงนะบัดเดี๋ยวนี้
อีแพ้ มือนี่แหละมึงจะได้รู้ บักล่อ บักล่อ มึงก็ดีจังนะ มึงไปถูกไอ้แพงจนได้รู้ ทั้งทั้งที่มึงก็รู้ กฎกูเป็นแบบไหน ถ้าทุกคน จงบังบักล่อเป็นเยี่ยงอย่าง การที่ฝืนกฎของกูเนี่ย มันจะเป็นเหมือนมัน ก่อนกูที่จับมึงไปขังคุกมึง บ่ให้เห็นแสงเดือนแสงตะเวน มือนี่ล่ะ กูจะเขียนมึงให้หลังขาดข้อมือกูไปเลย เฮ้ย
ยัง
ว่ามันเป็นยังไงก็ว่า
ขอรับ <laughs> ใส่อารมณ์ขอรับได้อารมณ์
สำหรับลูกของมึง มึงจะเอาไปทางไหนมึงก็เอาไป ถ้ามันเป็นเสนียดตากูเด็ดขาด
เอามาไหม
เอาไป
เดี๋ยวกูจัดการเอง ใจเย็นนะเจ้าค่ะคุณพี่ อีฉันบอกแล้ว ว่าบ่มีผู้ใดหักคุณพี่นะสำอีฉันอีกแล้วนะเจ้าค่ะ คุณพี่ อีฉันหักคุณพี่นะเจ้าค่ะ
ลูกกับไอ้ล้อนะเจ้าค่ะ ทุกอย่างมันเป็นความผิดของไอ้แพงเองนะคะคุณหลวง ครั้นใจในคำสั่ง ยับยั้งในดำรัส ขอขัดและทัดทวง ห่วงลูกน้อยคอยกินนม ขอไว้ ลูกชายเพิ่งเกิดกำเนิดเป็นคน นอความทุกข์ทนบทกราบไหว้ขอความเห็นใจ ความผิด ที่คิดไม่ซื่อถือว่าเป็นครู แต่อยากให้รู้ ว่าอยู่อย่างทรมานกายสังขารเหมือนดังเผาไฟ ได้กายไปใจยังทุกข์ ทน คนเป็นเบื้องหลัง หมดหนทางสุดที่ จะทน ทุกกายไม่บนทนทุกใจขอไป ตามทาง ไอ้ลอ
เอาน้ำมา
ความผิด ที่คิดไม่ซื่อ ถือว่าเป็นครู แต่อยากให้รู้ ว่าอยู่อย่างทรมานกายสังขารเหมือนดังเผาไฟ ได้กายไป ใจยังทุกข์ทน คนเป็นเบื้องหลัง หมดหนทางสุดที่ จะทน ทุกกายมีบนทนทุกใจขอไปตามทาง